ความรุนแรงของโรคโควิด ที่ยังมีการเพิ่มจำนวนของผู้ติดเชื้อมากขึ้นเรื่อยๆ จึงทำให้งานบริการคู่ผู้คลอด มีโอกาสที่จะได้รับหญิงตั้งครรภ์ที่มีความเสี่ยงต่อการติดเชื้อ หรือหญิงตั้งครรภ์ที่มีการติดเชื้อแล้วไว้ในการดูแล แต่ด้วยสภาพโครงสร้างอาคารเดิม มีปัญหาอุปสรรคในการควบคุมระบบอากาศ ทางห้องคลอดโรงพยาบาลพระนครศรีอยุธยา จึงมีความต้องการที่จะมีห้องคลอดแรงดันลบไว้สำหรับให้บริการ หลังจากประชุม พี ซี ที เพื่อศึกษาปัญหาและความต้องการ ร่วมกับวิเคราะห์แนวโน้มความรุนแรงของการระบาดในปัจจุบัน ที่ประชุมเห็นว่า การมีห้องคลอดแรงดันลบมีความจำเป็นอย่างยิ่ง จึงเห็นสมควรให้มีการปรับปรุงห้องสังเกตอาการเดิมเป็นห้องแรงดันลบ โดยมีเงื่อนไขว่าจะต้องไม่ทำลายโครงสร้างเดิมของอาคาร ใช้งบประมาณไม่เกิน หนึ่งแสน บาท และใช้เวลาในการปรับปรุงไม่เกิน สอง สัปดาห์ จากนั้นจึงได้มอบโจทย์นี้ให้กับทีม เพื่อศึกษาความเป็นไปได้และทำให้เกิดผลสำเร็จ ทีมจึงได้ร่วมกับวิศวกรอาสาเข้าสำรวจพื้นที่เพื่อออกแบบการปรับปรุงให้เป็นห้องแรงดันลบตามมาตรฐานของกองวิศวกรรม และได้นำค่าที่สำรวจได้ไปทำการจัดหาเครื่องมือที่ทำให้เกิดแรงดันลบ ถือเป็นโอกาสดีอย่างยิ่งที่ทางบริษัท ซี ไอ Group และบริษัท Internet
อินเตอร์เนชั่นแนล บิลเดอร์ จำกัด
ได้มอบเครื่องฟอกอากาศขนาด สี่ร้อยห้าสิบ ลูกบาศก์เมตรต่อชั่วโมงให้กับทีมพัฒนา ทางทีมจึงได้นำเครื่องนี้มาปรับรูปแบบการใช้งาน เพื่อสร้างแรงดันลบให้กับห้องที่เราปรับปรุงโดยทั่วไปแล้วหลักการทำงานของเครื่องฟอกอากาศ คือทำการดูดอากาศเข้ามาในเครื่อง เพื่อให้อากาศผ่านแผ่นกรองอากาศ ซึ่งเจ้าเครื่องที่เราใช้นี้ ใช้แผ่นกรองอากาศชนิด HEPA Filter เกรด เอช สิบสี่ ซึ่งเป็นระดับการกรองที่ใช้ในทางการแพทย์ แล้วทำการปล่อยอากาศออกสู่นอกเครื่อง เราจึงใช้หลักการนี้ทำการดูดอากาศภายในห้องผ่านเครื่องฟอกอากาศ และปล่อยอากาศออกทางท่อออกนอกอาคาร อากาศภายในห้อง จึงได้รับการดูดออกมากกว่าการเติมอากาศเข้า จึงเกิดเป็นสภาพแรงดันลบ ความท้าทายของโครงการนี้คือ การที่เราจะต้องทำงานให้สำเร็จภายใต้แรงกดดัน ในเรื่องของการที่เราจะต้องไม่ทำลายสภาพโครงสร้างอาคารเดิม การทำงาน ที่มีระยะเวลาอย่างจำกัด ซึ่งเราจะต้องทำงานหลายๆอย่างไปพร้อมๆกัน เช่น การสำรวจ การออกแบบ การศึกษาความเป็นไปได้ ซึ่งให้เป็นไปตามมาตรฐาน และการติดตั้งระบบ อีกทั้งยังมีงบประมาณที่จำกัด โครงการนี้สำเร็จได้ด้วยดี เนื่องจากว่าเรา ได้รับความร่วมมือจากวิศวกรที่อาสาเข้ามาทำการสำรวจและออกแบบ และที่ขาดไม่ได้ก็คือการได้รับความอนุเคราะห์บริจาค เครื่องฟอกอากาศจากทั้งสองบริษัท หลังจากโครงการสำเร็จ งานห้องคลอดได้ใช้ห้องแรงดันลบนี้ให้บริการหญิงตั้งครรภ์ที่มีประวัติความเสี่ยงสูง หญิงตั้งครรภ์ที่ไม่ทราบประวัติการสัมผัสโรคที่แน่นอน รวมทั้งผู้ที่มีผลการตรวจหาเชื้อโควิด สิบเก้า พบว่ามีการติดเชื้อแล้ว สร้างความมั่นใจในการควบคุมการแพร่กระจายเชื้อทางอากาศได้ดีขึ้น
ก็ตั้งแต่มีห้องนี้แล้วทำให้รู้สึกมั่นใจมากขึ้นค่ะ รู้สึกปลอดภัยว่าทำให้เชื้อไม่กระจายเข้าสู่วอร์ด แล้วก็ไม่แพร่กระจายสู่เจ้าหน้าที่ แล้วก็คนไข้คนอื่นที่อยู่ในวอร์ดค่ะ
ค่ะนอกจากนี้นะคะไอ้เรื่องแผงกรองอากาศเนี่ยก็ทำให้ปริมาณไวรัสเนี่ยมันลดลงลดความเสี่ยงในการแพร่กระจายเชื้อนะคะแล้วก็เราก็ใช้แยกคนไข้ที่มีความเสี่ยงว่าจะติดเชื้อโควิดหรือว่ามีผลสวอปเป็นโควิดนะคะอีกทั้งการทำความสะอาดห้องก็ก็สะดวกมากขึ้นนะคะค่ะ
ความภาคภูมิใจของโครงการนี้คือ เป็นโครงการที่ได้รับความสนใจจากโรงพยาบาลอื่นหลายโรงพยาบาล ได้เข้าสำรวจพื้นที่พร้อมทั้งให้คำแนะนำไปแล้ว สี่ โรงพยาบาล นำไปสู่การปรับปรุงจนแล้วเสร็จ พร้อมให้บริการทั้งสิ้น สอง โรงพยาบาล